ซื้ออันนี้แทนดีกว่าแล้วงั้นบวก
Something like that.
บวกให้
ไอ้สัตว์ป่วยแล้วเนี่ย
อะไร เฮ้ยไปไม่เป็นไรหรอกเล่น
เฮ้ยยา ไอ้ของคนเดียวเลยเนี่ย
เรื่องเหม็นที่หมาเลยเรื่องอะไรวะ ทำแบบนี้เหรอ มึงจำบทได้ไหมเนี่ยไอ้กงไอ้กงว่า มึงจำบทไม่ได้ละมึงจะเล่นน้ำทำไมเนี่ย
หน่อยฝนมันตกแรงไป
เดี๋ยวก็ถ่ายหนังกู
ฝนตกหนักที่ผายเลยปอดบวมเลย
แล้วมึง
เหมือนมึงเหวออะมึงเดินไปเดินไปเดินไปไปเลยเลยเออตรงไปตรงไปตรงไปนะไม่ต้องยูเทิร์น เออไปเรื่อยๆเออเออทำดีโอ้โหแมนฝนกัน
ใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่
ทุกอย่าง ทุกอย่างอยากกินทิ้งว่า ของมีค่าทุกคนอด ลำบากนักหนาสงสารสัตว์ คนที่ไม่มีกิน อาหารวันนี้คือ
ไก่หนังไก่ทอดกับกะเพรากับแกงกะทิ
ไอ้โดนอีก
แดกพริกแดกพริก
เฮ้ยลบออกเลยเฮ้ย
แอร์
นี่อะไรอ่ะ
น้ำเปียกผัก
อะไรนะ
ผัก
เขาเรียกผักถีบได้ไหม ฮะถีบได้ไหม
เปื้อน
ไม่ได้เหรอ
ผักอะไร
มันผักอะไรล่ะถีบได้ไหมล่ะเนี่ย
ผักอะไร ผักอะไรล่ะ
ผักอีไหม ไอ้ก้อง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูคนขายผักกัน
รถตู้ครับรถตู้รถตู้นี่มาเทียบชานชาลาแล้วครับท่านใดที่
มองกล้องมอง
ประสงค์จะไปนะครับ ไม่ว่าจะบางโพเซเว่บกโลบางต้นสะพานมอญโมโนเลียนบางขุนเทียนวงเวียนใหญ่สะพานใหม่สะพานเหนือหัวลำโพงพระโขนงประตูน้ำนะครับแล้ววิ่งทุกสายนะครับ ผักครับผักโลละ5 บาทครับ ถ้าไม่ซื้อนะครับ ผมจะกลับบ้านนะครับ
อันนี้อะไรนะ
ผมเก็บมาเหนื่อยครับ
อันนี้อะไรนะ
ไม่ต้องผักแล้ว
ถามเนี่ยอะไร
แทน
นั่นไง
ผัก ผมมาขายผักครับ ตอนนี้ ผักของผมผมดูแลอย่างดีครับ ปุ๋ยไม่ขาดดินคั่วอย่างดี น้ำลดเช้าเย็น แมลงไม่เกาะไม่เจาะเลยครับ แล้ววันนี้ครับ ซื้อของผมนะครับ ผมจะมี ตัวแทนมากินแทนนะครับ
ไม่เชื่อ
อันนี้กินได้ใช่ไหม
กินได้ครับ
กินได้ กินได้ใช่ไหม
สดมัน
ว่าผักนี่กินได้นะสรุปถ้ากินไม่ได้ก็เราจะไม่ซื้อทางเรา เพราะเราต้องการผักสดกินได้ปลอดสารพิษ
มันมีพิษหรือเปล่าเนี่ยครับจริง เข้าไป
กินได้ครับ
กินได้ไหม
อร่อยนะ อร่อยไหม
กูว่าอร่อยดีลองชิมเลย เออมึงลองดิ
เดี๋ยวไม่ชัด เปื้อน เปื้อนเปื้อน
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ง อร่อยเดี๋ยวไอ้เหี้ย
อย่างขวดนึงเนี่ยกับครอบครัวหนึ่งก็ประมาณมื้อนึง กำลังบอกว่าเอ๊ะแต่ขวดเนี่ยเรา โรยแค่ถั่วงอกไป
โอ้ย
ตัวไม่จะตาย
ตายแล้ว
ไอแล้ว
โอ้ไอสัตว์วันจันทร์กูลุกไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยแล้วมึงจะพากูไปที่จริงมันเนี่ยวัดพระบาทน้ำพุ
ไป
ไปดูร่าง
คุยเลย
ไปดูร่างมึง
ไปดูร่าง
ไม่ได้ไปรักษามึงเหรอ
ไอ้สัตว์มาได้กูไปกับพี่แจ็คไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
กูก็ขอคุยโทรศัพท์ไอ้สัตว์คุยคนเดียวไอ้เหี้ย
ไอ้กงไปปะเนี่ย ไปวัดพระบาทน้ำพุอ่ะ ไปดูร่างไอ้ห้อยอ่ะ ไปไหม
ร่างมึงนี่ดูดีกว่าร่างกูมากเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ร่างมึงอยู่จริงปะเนี่ย
ไอ้สัตว์สองร่างเลยอยู่คู่กัน
ไปนอนแล้วไปเจออัตกรเทศวงศ์สุเมธสุขท้วมลงคู่ วงเล็บสาเหตุตายพร้อมกัน มึงด้วย
เฮ้ยมึงพูดชื่อน้อง
ไม่ ถ้ามึงไม่ติดว่า อันนี้มึงก็
น้องกูนั้นมันอาจจะใช่น้อง
ไม่น้องหรอก
น้องมึงชื่ออะไร
มึงแหละ
ไอ้เขาลูกกูพี่
ใคร
แต่ท้องมึงเงียบทำไม
ใครพูดถึงใคร
มึงอะไร
ไม่รู้
อะไร
มึงทำน้องเขาว่า
ไอ้เขาลูกมึงไม่เหรอไอ้ท้อง
เฮ้ย อันนี้ห้อยไม่ได้ไป
เฮ้ย
ฝนตก
ฝนตก
เฮ้ยกูกลับบ้านวันนั้นอ่ะ
เฮ้ย
โทรศัพท์พังเลยเนี่ย
กูว่าวันนั้นนะกูนับคนนะมันครบพอดี
เฮ้ยแต่กู
ไม่มีใครไปไหนทั้งนั้นเลย
กูไม่อยู่ ใช่ใช่
ไป มันกินไวน์เสร็จอะ
เลย
มันกินไวน์ที่เอาไม่กากงานแต่งเพื่อนเราว่า
มึงเองหรือเปล่า
บ้ากลับบ้าน
น่ะมึงรู้อ่ะเออ
กลับบ้าน
กูยังไม่รู้กันเลย
ปุ๊บก่อน
กูยังไม่รู้เลยว่าพวกกูกินมากันตอนไหนเนี่ย
ไอ้บอกตรงเลยนะอันนี้กูไม่ได้ไปกับพวกมึงเลย
กูก็ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปนะ
แต่พวกมึงไปกัน
เฮ้ยแต่กูถ่ายคลิปไว้ว่ะไอ้เหี้ย
อ้าว
ไม่รู้ดิ
ชิบหายแล้ว
ไม่กูไม่ได้ไป
กูไม่ได้ไป กูไปกลับกับเมียกูแล้ว
แล้วมึงเอาสายตามึงให้มองกูดิ
มึงอะไปกับมันแล้วกูเอาเมียมึงไป
วันนั้นน่ะกูจำได้เลยนะกูมองตามึงอะไอสัตว์วันนั้นน่ะมึงขับรถนำกูไปก่อนเลย
ไอ้ที่เมียมึงไว้กับกูสองคนไงไอ้
เออ
กูด้วยเมียเราอ่ะ
มันต้องมีกูด้วยเดี๋ยววันนั้นอ่ะ
ไม่รู้แต่เรา
เพราะกูขับ
แผ่นหนึ่งแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน
มึงถึงกับเขียนจดหมายลาตายเลยเหรอเนี่ย
เขียน
หน้ากลางหน้ากลาง
อย่าให้มีรอบสองนะ
ถ้ามีล่ะ
เฮ้ยมึงตบเบาไปไอ้เนี่ยตบมึงตบเบาไป
อย่าให้มีรอบสาม อย่าให้มีรอบสองไอ้สัตว์
เอามึงนอน
เข้าใจไหม
มึงก็รู้นะซ้ายขวา
เออ
น่าจะรู้อยู่นะ
เลิกเถอะ เรื่องนั้นน่ะ แม่อย่าให้มีรอบสองนะพอแล้ว
เรื่องมึง
โอ้โห
โอ้ ย
ที่เรียกว่าจะไม่ตก
อย่าให้มีรอบสองไอ้สัตว์
แล้วถ้ามีรอบสามอ่ะ
กูรู้สึกนะถ้าที่กูเห็น
แล้วถ้ามีอ่ะ
รู้สึกมันจะรอบสี่รอบห้าแล้ว
รอบบ่ารอบจัดเกินรอบแล้ว
รอบ
น่ะโอ้โห
รอบ มึงตบเบาๆดิเดี๋ยวหัวรุด
ไอ้นู่นตบ
ไอ้ดีตบ
กูไม่ได้ตบ
เอาไอ้เหี้ยไอ้ตบ
ไป